ครับสวัสดีครับนี่คือรายการ ชกหมัดตรงภาคพิเศษ ประจำคืนวัน ศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายการชกหมัดตรงก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆผู้ฟังที่อยู่ในประเทศไทย และยังต่างประเทศโดยทั่วกันเลยนะครับ ค่ำคืนนี้ครับคุณอาคมจะมาคุยกับเราในเรื่องที่ เกี่ยวกับทหาร ในบางหน่วยนะครับ แล้ว เป็นเวลาสั้นๆไม่ยาวครับเพราะว่าท่านมีภารกิจที่จะต้องไปทำอีกครับรายการนี้อาจจะมีประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับ คุณอาคมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับก็ขอสวัสดีเลยนะครับ สวัสดีครับคุณอาคมครับ
สวัสดีคุณวุฒิสวัสดีครับเฮ้เป็นไงแล้วแฟนๆมารอแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เออขอโทษทีคุณวุฒิสายหมูนี่ผมเบลอร์นะ จริงๆแล้วมันออกหลายงานจน เกินไปแล้วก็มีหลายเรื่องด้วยกันที่ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะ บนความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณวุฒิสายผมตั้งใจที่จะเรียบเรียงเนี่ยเรื่องราวของการยึดอำนาจ ที่เรียกว่ารัฐประหารหรือว่ายึดอำนาจ คือดูแล้วแนวโน้มเนี่ยมันเหมือนกับประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเดิมนะ ผมผมกำลังทบทวนเกี่ยวกับเรื่องรัฐประหารเมื่อปีสองสี่เก้าศูนย์โดยจมโดย โดยเอ่อ หัวหน้าคณะรัฐประหารชื่อจอมพลผินตอนนั้นพลโทท่านนั้นเองพลโทผินชุนหวันคือคือพ่อของ พลเอกชาติชาย นี่เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็คือ การยึดอำนาจเนี่ย ของจอมพลสฤษดิ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอทบทวนนิดนึง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะฮะจอมพลผินเนี่ยยึดอำนาจเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ปีถัดไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ยึดอำนาจซ้ำอีกที นะครับ ตรงนี้เป็นปรากฏการณ์เนี่ยที่ให้เห็นชัดเจนว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งช่วงชิงอำนาจทางการเมือง พอยึดอำนาจเสร็จแล้วสถานการณ์ในประเทศก็ยังไม่นิ่งก็เลยต้องมีการยึดอำนาจซ้ำอีกที แต่พอมาปี สองพันห้าร้อย คุณวุฒิครับ จอมพลสฤษดิ์เนี่ย วัดรอยเท้าลูกพี่ใหญ่คือจอมพลป.เขาก็ยึดอำนาจนะในบนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยโดยประกาศ ให้เป็นนัยยะเข้าใจว่าจะมีการยึดอำนาจล่วงหน้า พอเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ พอเจอกันใหม่ชาติต้องการเนี่ยในสภาก็เรียกร้องให้ จอมพลป.จัดการจอมพลสฤษดิ์ให้เด็ดขาด ปรากฏว่าจอมพลสฤษดิ์นี่ชิงตัดหน้าเนี่ยยึดอำนาจซะก่อน ใช่ไหมฮะ ทีนี้พอยึดอำนาจเสร็จเนี่ย ตรงอำนาจเนี่ยต่อเนื่องมายาวนานเนี่ย ตั้งแต่ปีเจ็ดห้ามาถึงปีห้าศูนย์ สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีด้วยซ้ำหมด เพราะฉะนั้นไอ้เครือข่ายไอ้ไอ้ไอ้ อะไรต่ออะไรเนี่ยที่เป็นฐานอำนาจมันมีเยอะ จอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจเสร็จไม่กล้าขึ้นดำรงตำแหน่งนายกนะ ก็ก็ต้องเอาลูกน้องเนี่ยคือคือ พลเอกถนอมกิติขจร ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพแต่ว่าจอมพลสฤษดิ์ทำหน้าที่เป็นกองระวังหลัง เพื่อดูนี่ว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรต่ออะไรนี่กับ กลุ่มอำนาจเก่าหรือเปล่า ใช่ไหม พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ายังมีนะมีร่องรอยว่า จะมีการเตรียมการอะไรต่ออะไร จอมพลสฤษดิ์กลับจาก เอ่ออเมริกาเนี่ยตามคำตอบแทนของสหรัฐเนี่ยที่ให้จัดการจอมพลพบกลับมานะคุณวุฒิชัยฮะ
ครับ
จอมพลสฤษดิ์ก็สฤษดิ์สกิดเนี่ยจอมพลถนอมจอมพลถนอมออกจากตำแหน่งนี่ก็เหมือนกับเป็นการยึดอำนาจหรือรัฐประหารซ้ำอีกทีนะครับ ไอ้รัฐประหารซ้ำเนี่ยมามีปรากฏการณ์ทีในยุคของไอ้หกตุลาหนึ่งเก้า พลเรือเอกถนัดชลออยู่ทำการยึดอำนาจเมื่อวันที่หกใช่ไหม หกตุลาหกตุลาหนึ่งเก้าคุณผู้ชายผมจำเหตุการณ์นี้ได้นะฮะพูดถึง
ครับ
เอ่อ พอเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่า กลุ่มอำนาจเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาในทหารที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยในช่วงของจอมพลถนอมประภาสเนี่ย ก็ยังเป็นที่หวั่นเกรงอยู่ ว่าจะอาจจะมีการตอบโต้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยในอนาคตอันใกล้ พอเลยสงัดชลออยู่ก็เลยทำรัฐประหารซ้ำอีกทีเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาเนี่ย ครบปีพอดีฮะ เนี่ยพวกนี้เนี่ยผมกำลัง ทบทวนรายละเอียดต่างๆเนี่ย เพราะว่าเห็นว่ามันจะเป็น ลักษณะคล้ายๆแล้วเนี่ย พอใช้เขาพบยึดอำนาจแล้ว เนี่ยจัดการเอเอเอ กองทัพ เนี่ยแบบชนิดที่เรียกว่า ทหารเนี่ย ยุคสมัยใหม่นี้ควรศึกษานะ แล้วก็อย่าไปเป็นเครื่องมือเนี่ยให้ใช้ เพราะใช้มาตลอด ทุกยุคทุกสมัยทุกยุคทุกสมัย รัฐบาลไหนที่เขาไม่ต้องการหรือว่ามีรัฐบาลที่มันแข็งแกร่งเนี่ยไม่ว่าด้วย ขีดความสามารถหรือไม่ว่าจะเป็น ผู้ บัญชาการ ทหารเนี่ยนะของเหล่าทัพเนี่ยที่มีความแข็งแข็งแกร่งที่พอที่จะเชื่อมต่อเนี่ย ไปถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพอื่นๆอย่างเช่นพลเอกสุจินดาอย่างเงี้ยเขาขึ้นมาเนี่ยนะกระจัดกระจายภายใต้รหัสศูนย์สี่หนึ่งสามเนี่ย หมายความว่าสามเหล่าทัพ กับ สามเหล่าทัพนี่คือศูนย์สามนะสี่หนึ่งสามนี่คือตำรวจด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแต่สุจินดาจะมีเครือข่ายเนี่ยของเพื่อนร่วมรุ่นนะฮะกระจายไปเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพบกเรืออากาศแล้วเนี่ย พลเอกสุจินดายังมีพี่เมียที่ชื่ออิสรพงษ์หนุนภักดี นั่งนั่งอยู่บนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกค้ำบัลลังก์เนี่ยนายกรัฐมนตรีให้พลเอกสุจินดา ก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคุณ คุณวุฒิเขายังมีชัยชัยนรงค์หนุนภักดีเนี่ยที่เป็นน้องเมีย ของพลเอกสุจินดาตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ใช่ไหมก็ตามมาติดๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ รับใบต่อกับอิสระพงษ์หนุนภักดี แล้วก็น้องเล็กอีกคนหนึ่งชื่อชาญณรงค์หนุนภักดีอะไรนั้นเนี่ยเป็นผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่ง ใช่ไหมก็ ก็ทำท่าจะขยับ ขึ้นมาเนี่ย นะฮะดับชนิดหายใจลดต้นคอกันเลยเอาทีเอาอย่างนี้แล้วกัน จะขึ้นมานั่งบนตำแหน่งผู้บัญชาการภาคหนึ่ง แทนชัยนชัยนรงค์หนุนภักดี เนี่ยมันมีการสืบทอดอำนาจอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ที่บุคคลที่ได้ชื่อว่าสมควรที่จะจงรักภักดีคนนี้เนี่ย นะฮะ